เคยไหมที่คุณพยายามทำอะไรบางอย่างแล้วมันไม่เป็นไปตามที่หวัง เราทุกคนล้วนเคยพบกับความล้มเหลวในชีวิต บางคนอาจจะพ่ายแพ้และยอมแพ้ไป แต่บางคนก็เลือกที่จะยืนหยัดและต่อสู้ต่อไป จนในที่สุดพวกเขากลับกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของคนที่เคยล้มเหลวอย่างหนัก แต่ในที่สุดพวกเขากลับพลิกชีวิตตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อ เชื่อไหมว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ วันนี้เราจะมาดูว่าความล้มเหลวที่เคยเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้ มันช่วยทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้น และในที่สุดพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ คุณพร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้จากคนที่เคยล้มเหลวแล้วกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาดูกันว่าคนเหล่านี้คือใครและพวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง 1. J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ การล้มเหลวในวงการหนังสือ ก่อนที่จะมีแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นที่รู้จักทั่วโลก J.K. Rowling ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์มากกว่า 10 ครั้ง พวกเขาบอกว่าเรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่สามารถทำตลาดได้ ในช่วงเวลานั้นเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องต่อสู้กับชีวิตที่ยากจน และหลายคนมองว่าเธอไม่มีอนาคตในวงการหนังสือ แม้ว่าจะโดนปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอยังคงเขียนหนังสือต่อไป และในที่สุดแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้รับการตีพิมพ์ สิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากคนอื่นคือความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ เธอใช้เวลาเขียนหนังสือและสร้างโลกเวทมนต์ที่ไม่เหมือนใคร ในปัจจุบัน J.K. Rowling เป็นหนึ่งในนักเขียนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก และเธอก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความล้มเหลวในตอนแรกไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในภายหลัง 2. สตีฟ จ็อบส์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple และบทเรียนจากความล้มเหลว ในปี 1985 เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดว่า สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้ง Apple จะถูกบีบให้ออกจากบริษัทที่เขาสร้างขึ้น ด้วยความรักและความมุ่งมั่นความขัดแย้งระหว่างเขากับบอร์ดบริหารนำไปสู่การตัดสินใจที่ทำให้เขาต้องก้าวออกจากสิ่งที่เขาเคยทุ่มเทชีวิตให้ สำหรับสตีฟ นี่ไม่ใช่แค่ความล้มเหลวธรรมดา แต่เป็นเหมือนโลกที่พังทลายต่อหน้าต่อตา เขาสูญเสียทั้งตำแหน่งในบริษัท และความมั่นใจในตัวเอง เขายอมรับในภายหลังว่า ช่วงเวลานั้นเป็นหนึ่งในช่วงที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขา แต่แทนที่จะปล่อยให้ความล้มเหลวทำลายชีวิตเขา สตีฟเลือกที่จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแรงผลักดัน เขามองเห็นว่าการถูกไล่ออกเป็นโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่โดยไม่มีข้อจำกัด เขาก่อตั้งบริษัท Next ที่เน้นการพัฒนาคอมพิวเตอร์ ระดับไฮเอนด์และในขณะเดียวกันก็เข้าซื้อบริษัทเล็กๆที่ชื่อพิกซ่า ที่พิกซ่าเขาไม่ได้แค่พัฒนาเทคโนโลยี แต่ยังเปลี่ยนบริษัทให้กลายเป็นสตูดิโอแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ผลงานอย่าง Toy Story ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการภาพยนตร์ทำให้สตีฟกลายเป็นบุคคลสำคัญในวงการแอนิเมชันโดยไม่รู้ตัว ช่วงเวลาที่เขาทำงานกับ Next และ Pixar ไม่ได้เป็นเพียงโอกาสในการสร้างธุรกิจใหม่ แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่สตีฟได้เรียนรู้ทักษะการบริหารคนและเข้าใจความสำคัญของการทำงานเป็นทีม จากเดิมที่เคยมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น การล้มเหลวช่วยให้เขามองเห็นจุดอ่อน และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป ผลงานของ Next ดึงดูดความสนใจของ Apple และในปี 1997 สตีฟ จ็อบส์ได้กลับมาที่บริษัทในฐานะผู้นำอีกครั้ง การกลับมาของเขาไม่ได้มีแค่การปรับปรุงผลิตภัณฑ์ แต่ยังเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กร Apple ให้มีความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมเป็นหัวใจหลัก ด้วยความมุ่งมั่นและประสบการณ์ที่สั่งสมมา สตีฟได้พา Apple ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ โดยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนโลกอย่าง iMac iPod iPhone iPad และ MacBook ซึ่งไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตผู้ใช้งาน แต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับวงการเทคโนโลยีทั้งหมด ในปี 2011 ก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไป Apple ได้กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก สตีฟได้ทิ้งมรดกทางความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมไว้ให้โลกจดจำ สตีฟ จ็อบส์ไม่ใช่แค่ตัวอย่างของความสำเร็จแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นว่าความล้มเหลวสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าเราเรียนรู้จากมัน และไม่ยอมแพ้ต่อความฝันของตัวเอง 3. โอปราห์ วินฟรีจากความล้มเหลวสู่การเป็นตำนานในวงการโทรทัศน์ ในช่วงเริ่มต้นอาชีพโอปราห์ วินฟรีเคยถูกไล่ออกจากงานในตำแหน่งผู้สื่อข่าว ที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง ผู้บริหารให้เหตุผลว่าเธอไม่มีทักษะในการรายงานข่าว และไม่เหมาะกับงานในสายนี้ เสียงวิจารณ์เหล่านั้นทำให้เธอรู้สึกเสียใจและสงสัยในความสามารถของตัวเอง ความฝันของโอปราห์ในตอนนั้นคือการทำรายการที่เต็มไปด้วยความจริงใจ รายการที่ช่วยเชื่อมโยงคนเข้าด้วยกัน ผ่านเรื่องราวชีวิตที่ลึกซึ้ง แต่ในช่วงเวลานั้นคนส่วนใหญ่กลับมองว่า เป้าหมายของเธอเป็นไปไม่ได้ เธอถูกมองข้ามและถูกวิจารณ์ว่าอ่อนไหวเกินไปสำหรับวงการข่าว ที่ต้องการความหนักแน่นและไม่มีอารมณ์ร่วม แม้จะถูกปฏิเสธจากงานแรกโอปราห์ไม่ยอมปล่อยให้ความล้มเหลว มาทำลายความฝันของเธอ เธอเลือกที่จะใช้ประสบการณ์ที่เจ็บปวดนั้น เป็นแรงผลักดัน และหันมาสร้างเส้นทางใหม่ให้ตัวเอง เธอยอมรับว่าเส้นทางนี้อาจไม่ง่าย แต่เธอเชื่อว่าความเป็นตัวของตัวเองและความจริงใจ คือจุดแข็งของเธอ ในเวลาต่อมา เธอเริ่มสร้างรายการใหม่ในสไตล์ที่แตกต่างจากที่เคยมีในวงการโทรทัศน์ รายการของเธอไม่ได้เป็นเพียงความบันเทิงทั่วไป แต่เป็นพื้นที่สำหรับการสนทนาที่ลึกซึ้งและเปิดใจ เธอเรียกรายการนี้ว่า The Oprah Winfrey Show The Oprah Winfrey Show ไม่ได้ประสบความสำเร็จในทันที แต่โอปราห์ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง เธอศึกษาและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในรายการแต่ละตอน เธอให้ความสำคัญกับการฟังผู้ชม และนำคำวิจารณ์มาปรับปรุงรายการให้ดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ทำให้รายการของโอปราห์แตกต่างจากรายการอื่นในยุคนั้น คือความจริงใจและความลึกซึ้งในการพูดคุย เธอเชื่อว่าการเปิดใจรับฟังและแชร์เรื่องราวของคนอื่น สามารถสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนชีวิตคนได้ รายการของเธอกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับแขกรับเชิญทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือคนดังระดับโลก ด้วยความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตัวเอง The Oprah Winfrey Show กลายเป็นรายการทอล์กโชว์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลก ดึงดูดผู้ชมหลายล้านคนในทุกตอน โอปราห์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในวงการโทรทัศน์ รายการของเธอไม่เพียงสร้างรายได้มหาศาล แต่ยังสร้างอิทธิพลในเชิงวัฒนธรรม และสังคมอย่างมหาศาล ความสำเร็จของรายการยังทำให้โอปราห์มีโอกาสขยายอาณาจักรของเธอ ในฐานะนักธุรกิจ เธอเริ่มต้นสำนักพิมพ์บริษัทโปรดักชันและเครือข่ายโทรทัศน์ของตัวเอง ที่ชื่อว่า OWN Oprah Winfrey Network ความสำเร็จนี้ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลก จากผู้หญิงที่เคยถูกมองข้ามในวงการข่าว โอปราห์วินฟรีได้เปลี่ยนความล้มเหลว ให้กลายเป็นแรงผลักดันและสร้างอาณาจักรแห่งความสำเร็จที่ไม่มีใครเทียบได้ เธอไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในวงการโทรทัศน์ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกที่กำลังเผชิญกับความล้มเหลวในชีวิต 4. วอลต์ ดิสนีย์ผู้สร้างตำนานแห่งความฝันและจินตนาการ ในช่วงเริ่มต้นอาชีพของวอลต์ ดิสนีย์ เขาเคยทำงานเป็นนักวาดการ์ตูนให้กับหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่ง แต่ถูกไล่ออกเพราะผู้บริหารมองว่าเขาขาดจินตนาการและไม่มีไอเดียดีๆ คำพูดนี้กลายเป็นสิ่งที่เจ็บปวดสำหรับคนที่รักการวาดและการสร้างสรรค์อย่างเขา ไม่เพียงเท่านั้นธุรกิจสตูดิโอการ์ตูนแห่งแรกของเขา ที่ชื่อว่า Laugh O Gram Studio ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เขาต้องเผชิญกับภาวะล้มละลายและหมดเงินไปกับความฝันที่ดูเหมือนจะไม่เป็นจริง สำหรับหลายคน ความล้มเหลวขนาดนี้อาจทำให้หมดกำลังใจและยอมแพ้แต่ไม่ใช่สำหรับวอลต์ ดิสนีย์ เขาเลือกที่จะเปลี่ยนความล้มเหลว ให้กลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดัน แม้จะเผชิญกับความล้มเหลวครั้งใหญ่แต่วอลต์ ดิสนีย์ไม่เคยหยุดเชื่อในพลังของจินตนาการ เขามองว่าความผิดพลาดในอดีต เป็นบทเรียนสำคัญและเริ่มต้นใหม่ด้วยแนวคิดที่สดใหม่และกล้าหาญ ในปี 1928 เขาได้สร้างตัวละครที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลนั่นคือ มิกกี้เมาส์ ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสนุกและจินตนาการที่ไร้ขอบเขต มิกกี้เมาส์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวละคร แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจ ที่ช่วยให้วอนสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อไป จากนั้นเขาก็มีความฝันครั้งใหญ่ขึ้นอีก คือการสร้างสวนสนุกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และจินตนาการ นั่นก็คือดิสนีย์แลนด์ แต่การจะทำความฝันนี้ให้เป็นจริงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะมีคนมากมายที่คิดว่าเขาบ้าบิ่นเกินไป วอลต์ ดิสนีย์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนา เขาใช้ความล้มเหลวในอดีตเป็นแรงผลักดันในการสร้างสิ่งใหม่ๆ ทุกครั้งที่มีปัญหา เขาเลือกที่จะหาทางออก แทนที่จะยอมแพ้ ความพยายามของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่การ์ตูน แต่ยังขยายไปสู่วงการบันเทิงที่ใหญ่ขึ้น เช่นการสร้างสวนสนุก ภาพยนตร์แอนิเมชัน และเทคโนโลยีใหม่ๆ ดิสนีย์แลนด์ซึ่งเปิดตัวในปี 1955 กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ มันไม่ได้เป็นเพียงสวนสนุก แต่เป็นโลกแห่งจินตนาการ ที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถเข้ามาสัมผัสได้ เขายังพัฒนาวอลต์ดิสนีย์เวิลด์และวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องรวมถึง เอปคอต ซึ่งเป็นเมืองต้นแบบที่ผสมผสาน ระหว่างเทคโนโลยีและชีวิตประจำวัน จากคนที่เคยถูกมองว่าขาดจินตนาการ วอลต์ดิสนีย์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์และการมองโลกในแง่ดี เขาไม่เพียงแต่สร้างตัวละครที่คนทั่วโลกรักแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไป ทุกวันนี้ดิสนีย์ไม่ใช่เพียงบริษัทบันเทิง แต่เป็นอาณาจักรที่ครอบคลุมทั้งภาพยนตร์สวนสนุกสินค้าและบริการต่างๆ โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความมหัศจรรย์และความฝันที่เป็นจริง เรื่องราวของเขาสอนเราว่าแม้จะล้มเหลวสักกี่ครั้ง เราก็สามารถลุกขึ้นมาและสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองและไม่หยุดพยายาม 5. อีลอน มัสก์จากความล้มเหลวสู่การปฏิวัติเทคโนโลยีโลก อีลอน มัสก์เป็นหนึ่งในบุคคลที่เผชิญกับความล้มเหลวครั้งใหญ่หลายต่อหลายครั้ง แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลแต่เส้นทางของเขาเต็มไปด้วยอุปสรรค ในช่วงเริ่มต้นของเทสลาบริษัทเกือบล้มละลายจากปัญหาทางการเงินและการผลิต หลายคนมองว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นแนวคิดที่เป็นไปไม่ได้และไม่มีอนาคต ส่วน SpaceX การทดสอบจรวดครั้งแรกๆล้มเหลวติดต่อกันถึง 3 ครั้ง ทำให้บริษัทเสี่ยงต่อการล้มละลายอย่างหนัก คนรอบข้างและนักลงทุนต่างพากันสงสัยในตัวเขา หลายคนคิดว่าเขากำลังไล่ตามความฝันที่เป็นไปไม่ได้ แทนที่จะยอมแพ้ อีลอน มัสก์เลือกที่จะมองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้เขานำข้อผิดพลาดจากแต่ละครั้งมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้น ในช่วงวิกฤตของเทสลาเขาตัดสินใจใช้เงินส่วนตัวทั้งหมดเพื่อประคับประคองบริษัท แม้ว่าจะมีความเสี่ยงสูงที่จะสูญเสียทุกอย่าง ในกรณีของ SpaceX เขาและทีมวิศวกรใช้เวลาวิเคราะห์ความผิดพลาดของการยิงจรวดแต่ละครั้งจนสามารถออกแบบจรวดที่ใช้งานได้จริง ด้วยความมุ่งมั่นเทสลากลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า ปฏิวัติวงการยานยนต์ด้วยการสร้างรถยนต์ที่ทั้งสวยงามทรงพลังและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม SpaceX ไม่เพียงแค่รอดจากวิกฤต แต่ยังกลายเป็นบริษัทเอกชนรายแรกที่สามารถส่งจรวดขึ้นสู่วงโคจรของโลกและกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งช่วยลดต้นทุนการเดินทางสู่อวกาศอย่างมหาศาล ไม่เพียงแค่นั้น เขายังมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือการพามนุษย์ไปตั้งรกรากบนดาวอังคาร วันนี้อีลอน มัสก์กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก เทคโนโลยีของเขาส่งผลกระทบต่อหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นพลังงานสะอาด อวกาศ AI และระบบขนส่ง เทสลาไม่ได้เป็นเพียงบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและความยั่งยืน SpaceX กลายเป็นบริษัทที่ช่วยให้การเดินทางสู่อวกาศไม่ใช่แค่ความฝันและอาจเป็นก้าวแรกของการตั้งอาณานิคมบนดาวเคราะห์อื่น อีลอน มัสก์ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ หากคุณมีความมุ่งมั่นและพร้อมเรียนรู้จากความล้มเหลว จากเรื่องราวของทั้ง 5 คนนี้ เราเห็นว่าพวกเขาทั้งหมดไม่ได้มาจากเส้นทางที่ราบรื่น แต่พวกเขาล้วนเจอกับความล้มเหลวครั้งใหญ่ ที่ทำให้พวกเขาไม่เหมือนใคร แต่ละคนใช้ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต สิ่งที่สำคัญคือการยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ เพราะความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหยุดเดินแต่เป็นแค่จังหวะที่เราต้องก้าวต่อไปให้มั่นคงกว่าเดิม และจำไว้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า ถ้าคุณที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ รู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ หรือเคยผิดหวัง ขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และความล้มเหลวที่คุณเจอในวันนี้ อาจเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุด ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต อย่ายอมแพ้ต่อความฝันของตัวเอง แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องราวความล้มเหลว ที่ทำให้รู้สึกท้อบ้างไหม หรือเคยลุกขึ้นสู้ แล้วประสบความสำเร็จในชีวิต มาแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกคนได้อ่านกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ เพราะเรื่องราวของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับใครอีกหลายคน ที่กำลังเจอความท้าทายอยู่ก็ได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย และถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวนี้ สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ ไปให้เพื่อน ครอบครัวหรือคนที่คุณรักดูด้วยกันค่ะ เพื่อที่เขาจะได้รับพลังใจดีๆ แบบนี้ไปด้วย สุดท้ายนี้อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังลุกขึ้นสู้กับความล้มเหลว ขอให้คุณเจอทางออกที่ดีที่สุดในชีวิต และขอให้ทุกความพยายามของคุณนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จำไว้ค่ะว่าชีวิตจะดีขึ้นได้เสมอถ้าเราไม่ยอมแพ้